พวกเราเป็นตัวแทนมาจากห้องเรียน4/14นะคะ ดิฉันมีชื่อว่านางสาวดนิชาเรืองฤทธิ์ค่ะ
และดิฉันนางสาวปณิพัฒน์แสงลอยค่ะ วันนี้นะคะมาถึงการที่ 5 แล้วนะคะ การที่ 5 มีชื่อว่าอะไรคะพี่ตอง
ชื่อว่าการชูชกค่ะ ทุกคนอยากดูกันไหมคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
จะกล่าวถึงเท่าชรา ตาชูชก แชมเปี้ยนโลกผู้ชำนาญในการขอ ตัวโลภะตะกลากาวไม่รู้พอ เอ่ยเดินเที่ยวของเป็นอาจิน สิ้นบุญเนื้อทาน
มีพราหมณ์ใจแข็งและยากผู้หนึ่งนามว่าชูชก เกิดในตระกูลโพวาทิกชาติ อาศัยอยู่ในละแวกบ้านจุลวิทย์ติดเนื่องกับเมืองกลิงราช เขาเที่ยวขอทานจากผู้คนเพื่อประทังชีวิต ทั้งโดนดูหมิ่นเหยียดหยามจากผู้คนที่เดินผ่านไปมา แต่ถึงอย่างนั้นชูชกก็ยังตั้งหน้าตั้งตาขอทานต่อไป
ฮ่าชีวิตข้าช่างน่าเบื่อจังเลย เดินออกขอทานแต่เช้ายังไม่ได้สักบาทเลย ไอ้พวกขี้งกเอ้ย ให้ใช้หน่อยสักนิดก็ไม่ได้
ท่านแม่ครับทำไมคุณลุงท่านนี้ต้องมานั่งถือกะลาอยู่ริมทางด้วยเหรอครับ
ก็เขาเป็นขอทาน เอ้ยเขาเป็นคนจนไงลูก
เป็นได้แค่ขอทาน
บูด
อ่ะฉันให้ถือว่าทำบุญทำทานแล้วกัน
You look at him สิ I ก็ look อยู่นะ If ขอทาน บ้านจน คนเหงา
แต่ผ่านไปนานหลายปี จนได้ถึง100กระสาบซึ่งเป็นจำนวนมากเกินกว่ามันจะเก็บกับตนทำให้เขาวิตกว่าจะถูกปล้นเข้าในสักวัน จึงนำมันไปฝากกับครอบครัวพราหมณ์ให้เป็นเพื่อนกัน เมื่อวางใจแล้วจึงค่อยออกไปขอทานต่อ
แต่ผ่านไปนานหลายปีก็ไม่มีวี่แววว่าชูชกจะกลับมาเอาเงินคืน สองสามีภรรยาจึงเข้าใจว่าชูชกนั้นได้ตายไปแล้ว ทั้งคู่จึงตัดสินใจนำเงินที่ฝากไว้ไปใช้จนหมดสิ้น
ดูสิพ่อ ทองเส้นนี้สวยสวย พ่อว่าสวยไหมจ๊ะ
สวยสิจ๊ะ ยิ่งแม่ใส่ยิ่งสวยเลย
ชมเกินไปแล้ว แม่ก็เขินเป็นนะ อมิตราไหนมาลองเสื้อตัวนี้สิลูก
ได้สิคะ ได้สิคะ
แม่ว่าเข้ากับหนูมาก
วันนี้ดีเว้ย ไปกินเป็ดย่างฉลองดีไหมลูก
ดีเลยพ่อ แม่เลยอยากลองกินเป็ดย่างสุทราดู เห็นป้าข้างบ้านบอกว่าดี บอกว่าเลิศ
หนูก็หิวแล้วเหมือนกัน แต่อนิจจาดูเหมือนว่าสองสามีภรรยานั้นคิดผิด จริงๆ แล้วตาเฒ่าชูชกนั้นยังมีชีวิตอยู่ และกำลังเดินทางมาขอเงินคืน
เออพอดีข้าเพิ่งนึกได้ว่าข้าฝากเงินไว้กับพวกเจ้าน่ะพอดีเที่ยวเพลินไปหน่อยไม่ว่ากันนะจ๊ะแล้วไหนเงิน 100 กษาข้าล่ะ
สองสามีภรรยาตกใจเป็นอย่างมากที่ชูชกยังมีชีวิตอยู่ และคนที่กลับมาทวงเงินนั้นก็เป็นชูชกจริงๆ ไม่ใช่ตัวแสดง เนื่องจากไม่มีเงินคืนให้ทั้งสองจึงเริ่มมีปากเสียงกัน
แล้วไหน100กษาข้าล่ะ
เออคือเราไม่มีให้พี่หรอกนะพี่ชก พอดีช่วงนั้นเราอยู่ในช่วงวิกฤตน่ะ พี่เข้าใจหน่อยนะ
ก่อนหน้านั้นเราดูแลให้เป็นอย่างดีเลยนะจ๊ะ ชนิดยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมเลย
ใช่จ้ะ แถมพี่ไม่มาอีกตั้งหลายปี ฉันก็นึกว่าพี่เป็นอะไรไปเสียแล้ว
เองก็ร้อนเงินข้าก็ร้อนเงินแล้วไหนจะ100กษาข้าอีกข้าเอามาฝากไว้ก็พอเห็นว่าเรารู้จักกันเงินคงปลอดภัยแต่ดูดูพวกเจ้าทำกับข้าสิ
เออพี่ใจเย็นก่อนนะ ข้าจะรีบหามาให้ทันก่อนสิ้นเดือนนี้
พวกเจ้าก็พูดง่ายสิ พวกเจ้ามันเป็นพราหมณ์รับราชการนี่ รอแค่สิ้นเดือนเงินก็ออกแล้ว แต่ข้ามันเป็นพราหมณ์จัณฑาล ไม่มีแม้แต่ทรัพย์สินตัวเอง มีแค่เงิน100กษาปณ์สุดท้าย ดูพวกเจ้าทำกับข้างามหน้านัก
เราขอโทษนะพี่ แต่พี่ช่วยรอให้ถึงสิ้นเดือนก่อนได้ไหม อ๋อใช่ อีกไม่กี่วันหวยก็ออกแล้ว งวดนี้แหละฉันถูกแน่
ถูกแดก
โอ้ยพี่ อย่ามาแช่งกันนะ งวดนี้แหละเทพยดาบอกฉันมา เลขนี้ต้องโดน
ข้าไม่รู้แหละ ยังไงข้าก็จะเอาวันนี้ เดี๋ยวนี้ด้วย
ก็เราไม่มีไงพี่เข้าใจหน่อยนะ
ไม่โว้ยข้าจะเอาวันนี้
เสียงดังเอะอะโวยวายเลยรีบออกมาดู
ไม่มีอะไรหรอกลูก
อ๋อใช่สิ ได้ข่าวว่าเจ้ามีลูกสาวนี่ ถึงวัยแต่งงานแล้วไม่ใช่หรือ ถ้าเจ้ายกลูกสาวของเจ้ามาแต่งงานกับข้า ข้าก็จะยกหนี้ให้เจ้า อย่ามาทำทีเลิกๆหน่อยเลย มานี่
สองสามีภรรยาเสียใจเป็นอย่างมากที่ต้องขายลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนให้แก่พราหมณ์ที่ไม่มีจะกินเช่นชูชก ถึงนางอมิตตราจะรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ต้องแต่งงานกับชูชก แต่นางก็ทำหน้าที่ของภรรยาได้เป็นอย่างดีจนไม่มีขาดตกบกพร่อง จนเป็นที่ซุบซิบนินทาของชาวบ้านในละแวกนั้น
ลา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 อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน อยากจะยังยินคนเต้นรำอย่างไรเนาะ วันนี้อากาศดีจริงๆเหมาะสำหรับน้องเน็ตคนสวย เอ๊ะ นั่นมันใครกันนะ ทำไมมาอยู่กับพี่โชคคนหล่อของดิฉัน มีได้แล้วต้องเป็นเมาส์ คุณพี่คะคุณพี่ คุณพี่ได้ยินข่าวนางอมิตาพุทธอะไรนั่นไหมคะ
อุ๊ยตายดิฉันก็เพิ่งถูกสามีตำหนิมาเมื่อเช้าเลยค่ะ ว่าวันๆน่ะไม่ยอมทำอะไรใช้แต่เงินอย่างเดียว
ก็คนมันรวยมีเงินให้ใช้อะค่ะ ก็ใช้สิคะ
ก็เมื่อเช้าอะค่ะ น้องเนี่ยอารมณ์เสียมากเลยค่ะ อากาศก็ดีดีแต่เรามาเจอหน้านางเข้า อารมณ์เสียจริง
จริงเจ้าค่ะ จริงเจ้าค่ะ บูด
หน่อยยายอมิตรพุทธนั่นน่ะ มันคิดว่ามันเป็นใคร มาทำให้น้องเมียของฉันอารมณ์เสียแต่เช้า เอาอย่างนี้ไหมคะ ให้พี่ไปตบมันเลยไหมคะ
คะ วายคุณพี่รุนแรงจังเลยนะคะเนี่ยมาเฟียดีค่ะน้องชอบชอบ
ช้าก่อนช้าก่อน คือเมื่อวันก่อนนะคะตอนที่น้องใช้คนไปตักน้ำที่ท่าน้ำสันทนาการเลยได้ข่าวมาว่านางน่ะชอบไปตักน้ำที่ท่าน้ำทุกเย็นเจ้าค่ะ
ก็ยังจนนี่คะไม่มีตังค์แม้แต่จะซื้อทาสมารับใช้ low class จริงๆ
คุณน้องก็ว่าแรงไปนะคะ
ก็มันจริงนี่คะคุณพี่
อุ๊ยตายเย็นขนาดนี้แล้ว เราไปตบกันเลยไหมคะ
ไปเลยค่ะ let's go
ดีค่ะ น้องน่ะก็ชอบหญิงคนนี้ที่สุดเลย
เฮ้ยนั่นอมิตรานินหานิรดากัน
อมิตดาวันนี้แกก็มาตักน้ำอีกแล้วสิเนี่ยขยันมากเลยอ่ะ
จริงแกฉันให้เด็กมาช่วยก็ไม่เอาขยันขยัน
โอ้ยก็คนมันเกรงใจนี่จ๊ะแค่นี้เอง
แค่นี้คงหล่อนตักเป็นโอ่งมังกรเลยนะยะ
โอ้ยแกก็เวอร์แค่ทำแม่น้ำเอง
แกสิเวอร์โว
อย่าทะเลาะกันได้ปะ
เวอร์มาก
อยากได้ค่ะนั่นไงคะนั่นไงคะคุณพี่สายข่าวน้องอะผิดเพี้ยนไปเสียที่ไหนกัน
ดูนางสิยังมีหน้าทำตาหน้าแบบระรื่นแบบไม่รู้สึกผิดอะไรเลยเหรอ รู้ไหมว่าคุณพี่ของฉันนั้นเป็นใคร
เอาน่ะอย่าถือสาพวกนางเลย ก็พวกนางจน คงไม่รู้จักพวกเราก็ไม่แปลกหรอก
นี่ฉันว่าสามคนนั้นแปลกๆนะมองฝั่งมองมาฝั่งเราแล้วก็ยิ้มอ่ะ
พวกนั้นมันเพ้อเจ้อแกอย่าไปสนใจพวกนั้นเลยบ้าแล้วน่ะ
เออ ว่าแต่คุณพี่มีเรื่องอะไรให้ขำไม่ทราบเหรอคะเล่าให้เราฟังด้วยสิ
สามหาว หล่อนไม่รู้เลยไงว่าคุณพี่คนนี้เป็นใคร ยังไม่ทำความเคารพอีกนะ
สรุปคุณพี่ขำเรื่องอะไรไม่ทราบเหรอคะ
อีพวกชนชั้นต่ำเป็นแบบนี้กันทุกคนเลยเหรอ เหลือจะเชื่อ
นี่คุณพี่ว่าใครไม่มีคลาสนะคะ
นี่แก คุณพี่ยังไม่ได้พูดกับแก ก็อย่าริอาจแม้แต่จะปริปากพูดนะ
อย่าไปสนใจเลยก็บอกอยู่ว่าพวกนี้มันเพ้อเจ้อไปตักน้ำกันต่อเถอะป้าเรา
เมื่อกี้คุณพี่ว่าไงนะ
หองต่ออีนะ คนแอสตัน นี่เป็นบ้าหรือ อ้าวหนีไปซะแล้วเหรอคะเนี่ยน้องเนี่ยยังไม่ตกสะใจเลยค่ะ
จริงเจ้าค่ะจริงเจ้าค่ะ น้องชอบอยู่ตรงนี้ที่สุดเลย
ดี นางจะได้หัดเรียนตัวสักบ้าง จะได้รู้ว่าใครคือใคร
ในขณะนั้นเอง เหล่าเทวดาที่เคยอนุเคราะห์พระเวสสันดรคราวบริจาคสันตตสหทาน ได้บอกให้พระเวสสันดรไปบำเพ็ญปิยบุตรทานเพื่อเพิ่มบารมี
ช่วงนี้ท่านกำลังรู้สึกทำบุญไม่ขึ้นใช่หรือไม่
ช่วงนี้ท่านรู้สึกกระหายบุญใช่หรือไม่
ไม่ใช่นะ พวกท่านอย่ามาพูดเช่นนี้สิ
แหมแหมแหมเวสสันดรคุงอย่าปฏิเสธหัวใจตัวเองไปเลยแต้มบุญเจ้าไม่ขึ้นมาจนตอนนี้จะมีคนแซงหน้าเจ้าไปแล้วนะ
ตรงดับตรงดับตรงดับ
พวกท่านจะรีบพูดอะไรก็รีบพูดมาเถอะนะ
<laughs> ในเมื่อเจ้าอยากรู้ข้าก็จะบอกให้สิ่งนั้นก็คือ
คือ
การทานปิยบุตรทานยังไงเล่า
มันคืออะไรน่ะ
มีหน้าล่ะบุญเจ้าที่ขึ้นช้าที่แท้เจ้าต้องการแค่นี้เองสินะ
เพื่อเป็นการอนุเคราะห์แก่เจ้าข้าก็จะบอกให้ก็ได้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร
สิ่งนั้นมันก็คือ
สิ่งนั้นมันคือการให้ลูกเป็นทานเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้อื่นยังไงเล่า
อย่ามาพูดบ้าๆนะ จะให้ข้าเอาลูกข้าไปเป็นขี้ข้าคนอื่นเนี่ยนะ ข้าไม่เอาหรอก
เด็กๆจะทำให้บุญของเจ้าขึ้นสูงมาเลยนะเวสสันดรคุงเผลอๆชาตินี้เจ้าได้ตรัสรู้ของแท้
พวกข้าอยู่กลางป่าเขาเช่นนี้ ใครจะเอาลูกข้าไปได้
มันมีแล้วกันน่ะเวสสันดรเอ๋ย
ใช่แล้วล่ะมันมีคนที่อยากได้ลูกของเจ้าไปเป็นทาสอยู่คนนึง
เจ้านั่นมันช่างกล้านะ อุ๊ฟ
ก็นั่นแหละนะเจ้านั่นน่ะเป็นพราหมณ์จัณฑาลที่ต้องการทาสไปให้เมียอยู่ด้วยล่ะ
เอาจริงดิ
จริงแท้แน่นอนเจ้าเพราะข้าน่ะไปสืบมาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นหน้าที่ของเจ้าก็แค่ปล่อยให้เด็กๆไปอยู่ในอ้อมอกของเจ้านั่นอย่างปลอดภัยก็พอแล้วล่ะ
แน่นะ
เชื่อได้สิพวกข้าเป็นเทวดานะไม่ใช่ปีศาจมาได้มาแต่ไหนเกรงใจปีกพวกข้าด้วย
โอเคนะเวสสันดร
โอเคก็ได้จ้า
นี่มันไม่เหมือนกับที่เราคุยกันไว้นี่เพื่อนเจ้าชูชกในนั้นมันได้ไงอ่ะ
ก็เพิ่งเล่นมาสดๆร้อนๆเลยว่านางอมิตราผู้นั้นน่ะมันหาว่าไม่มีใค สอีกเดี๋ยวคงร้องไห้ฟูมฟายไปฟ้องเจ้าชูชกมันนั่นแหละ
แล้วนางจะรู้เรื่องพระกัณหาชาลีได้ยังไงเหรอเจ้าทึ่ง
อ่ะก็จริงของเจ้า
ฝั่งนางอมิตดาที่รู้สึกอับอายหลังถูกเหล่าพราหมณีกลั่นแกล้ง ก็ได้เหล่าเทวดามาดลใจเรื่องการทำปิยบุตรทานของพระเวสสันดร จึงได้นำเรื่องนี้ไปบอกแก่ชูชก
นี่ไงล่ะมีมิตรดาเท่านั้นได้
การเกียรติทูลและเสด็จที่
พี่ชู พี่ชูค่ะ คือคุณพี่หนูถูกเหล่าพราหมณีกลั่นแกล้งที่ท่าน้ำมาเจ้าค่ะเขาด่าทอน้องต่างๆนานาแถมยังบอกน้องไม่มีคลาสอีกนะเจ้าค่ะ
ฮะ ว่ายังไงนะ น้องอมิตดาสวยเซ้งขนาดเนี้ยใครช่างกล้า ให้พี่จัดการให้จ้าอมิตดาจ๋า
โอ้ยคุณพี่จะไปทำได้อย่างไรเหรอเจ้าคะแค่ซื้อทานมาให้น้องสักคนสองคนก็พอเจ้าค่ะ
ทาสหนึ่งคนตั้งหลายกษัตริย์ลำพังให้พี่ออกขอทานเนี่ยกว่าจะได้กษัตริย์เดียวก็ลำบากพออยู่แล้วถ้าเอาเงินไปซื้อทาสแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อกินละจ้าอมิตดาจ๋า
มิเช่นนั้นน้องจะไม่ออกไปตักน้ำที่ท่าน้ำแล้วนะเจ้าค่ะน้องจะปล่อยให้ตัวเหม็นเน่าไปเลยแล้วน้องจะกลับบ้าน
พี่ไปตักเองก็ได้จ้าบ้านพี่จน
ไม่ได้นะเจ้าค่ะบ้านน้องไม่เคยสอนมาเช่นนี้น้องไม่ยอมให้คุณพี่ทำงานหรอกเจ้าค่ะ
นู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้และจะเอายังไงอมิตดาจ๋า
ก็น้องบอกแต่แรกไงแล้วคะว่าน้องจะเอาทาส
และจะให้พี่ทำยังไง
ก็พากันหาชาลีไงเจ้าคะอย่าให้น้องต้องสอนได้ปะ
พระกัณหาชาลีที่เป็นลูกของพระเวสสันดรน่ะเหรอ
ใช่เจ้าค่ะ
แล้วพี่จะไปเอามายังไงล่ะจ๊ะ
ก็แหมเทวดาบอกน้องว่าตอนนี้พระองค์ท่านกำลังทำปิยบุตรทานอยู่เจ้าค่ะ ถ้าไปขอแถมยังบอก น้องด้วยนะเจ้าค่ะว่าเราเป็นลูกค้า VIP ถ้าไปขอตอนนี้คือได้เลยไม่ต้องจ่ายเงินฟรีเจ้าค่ะฟรี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะน้องคุยกับเทวดาได้ด้วยงั้นหรือ
ก็แหมอมิตดาสักอย่างแล้วคุณพี่จะเอาไงล่ะเจ้าค่ะจะให้หรือไม่ให้
อ๋อพี่ก็ขาดน้องอภิรดาไม่ได้หรอกจ้ะ
คุณพี่คิดหาวิธีเข้าเขาวงกตนั้นหรือยังเจ้าคะมันเข้ายากจะตาย
อ๋อพี่ก็พอมีวิธีของพี่แหละเดี๋ยวถามชาวบ้านแถวนั้นก็รู้เองแหละจ้ะ
ถ้าโดนขับไล่มาน้องไม่รู้ด้วยนะเจ้าคะ
เถอะนาเชื่อใจพี่เถอะนา พี่ก็พอมีวิธีของพี่แหละพี่จะทำให้น้องมีคลาสเหนือใครแน่นอนจ้ะ
ขอบคุณเจ้าค่ะจุ๊บ
ค่ะการแสดงของพวกเราก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าทุกคนใครชื่นชอบการแสดงของเราก็สามารถไปติดตามได้ที่ Instagram account SME77 Official นะคะ และสุดท้ายนี้พวกเราขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดว้าว ปาเมียมาเลยปาเมียมาเลยไอใจบ้า เออ พบจอนมักตอนดินไอเอ้ยอยากได้อีหลีปาเมียพี่มาเลย สีทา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 เด้อไอ ให้ป้าป่าเมีย